สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่คิดดีทำดี มื้อนี้หลังจากเลิกงานจากไปเฮ็ดคดีเรื่องการทุจริตฉ้อโกงเงินประชาชนนะครับ ก็เลยมีเวลาจักหน่อยนะครับ หลังจากเลิกงาน ก็เลยมานั่งเบิ่งคลิปไลฟ์สดของบางคนนะครับ ที่เราเคยเตือนเคยห้ามไปแล้วนะครับ ก็ยังไลฟ์อยู่คือเก่านะครับ แต่ภาษาบ้านเฮาเนี่ย เขาเว้ากันก็คือ คนนิสัยจั่งใดมันก็คือเป็นจั่งซั้นนะครับ สิไปห้ามสิไปเตือนเขาก็คือสิลำบากเนาะ ภาษาผู้เฒ่าเขาบอกว่าคนหน้ามึนเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเนี่ย เว้ากันง่ายๆ เนาะ นั่นคือซุมนี้เนี่ย ผู้ใดบอกหยังเขาก็จะแฮ่งเฮ็ดใส่เนาะ ท้าทายนะครับ คิดไปคิดมาก็เหลือโตนนะครับ เหลือโตนเขา เบิ่งสีหน้าแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็สิบ่มีความสุขดอก คล้ายๆ คนมีปัญหานะครับ ถ้าบ่ได้เว้าอิหยัง บ่ได้ด่าคน ก็คือสิกินข้าวบ่แซ่บนี่ล่ะ เบิ่งทรงเนี่ยนะครับ ก็เลยคิดอีกแบบหนึ่งว่า ถ้าเราไปห้ามหลายก็สิเหลือโตนนะครับ เพราะนิสัยก็อยากสิด่าคน อยากสิกล่าวหาผู้อื่นนะครับ อยากมีสีมีแสงนะครับ อยากได้ยอดไลค์ยอดวิวเนาะ เวลาเว้าไปก็ขอให้คนกดไลค์ให้แหน่ กดวิวให้แหน่นะ แสดงว่าเขากำลังเฮ็ดธุรกิจทางนี้เนาะ เพื่ออยากได้ยอดคนเข้าไปเบิ่งหลายๆ นะครับ ได้เงินจากยูทูบนะครับ พฤติกรรมจั่งซี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นคนขวางโลกเนาะ ภาษาง่ายๆ นะ บ่อยากเว้าไปอยากหัวขวัญนำเนาะ เขาเรียกว่าคนขวางโลกนะครับ เห็นผู้ใดได้ดีบ่ได้นะครับ ยิ่งไปกล่าวหาน้องเขานะครับ ที่อยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ที่เขาเข้ามาเป็นศิลปินในเมืองไทยเนี่ย ว่าเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋น อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ร้ายอย่างรุนแรงเนาะ ซึ่งตัวน้องเองเขาก็อยู่ซื่อๆ ของเขานะ เขาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไป ซุมนี้ก็ปากไป ก็เรียกว่าปากมีกรรมเนาะ ปากบ่อยู่ซื่อๆ นะครับ ก็อยากมีสีมีแสงขึ้นมาเนาะ ก็เบิ่งไปก็เหลือโตนสงสารเนาะ สงสารคนด่านำนะครับ ถ้าบ่ได้ด่าก็สิคือสินอนบ่หลับไปจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็คิดไปคิดมาก็สิไปฟ้องไปหยังก็คือสิเสียเงินเสียเวลากับคนซุมนี้นะครับ ถ้าคุยแบบกันแบบภาษาลูกทุ่งแบบนักเลงจักหน่อยก็คือ มึงอยากด่าก็ด่าไปเนาะ ก็บ่ขี้คร้านนะครับ ซุมเฮ็ดดีก็เฮ็ดดีไปนะครับ อันนี้ก็มองใน เขาเรียกว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอนะครับ ถ้ามันมีเหรียญด้านเดียวหลายมันก็สิบ่เป็นเหรียญเนาะ มันก็สิมีทั้ง ทางบ้านเฮาเอิ้นทั้งโป้และก้อยเนาะ ก็คือมีทั้งสองทางนะครับ ก็มีคนทั้งคนดีคนชั่วปะปนกันไป ถ้ามีแต่คนดีหลายก็บ่มีสีสันเนาะ ถ้าเบิ่งแบบอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือ ถ้าบ่มีมารก็สิบ่มีพระพุทธเจ้า ก็สิบ่มีพระอรหันต์ ก็ให้ถือซะว่าซุมออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการทดสอบซุมฝ่ายธรรมะเนี่ยนะครับ ว่าสิมีความอดทนเข้มแข็งปานใดนะครับ ถ้าซุมธรรมะมีสมาธิ มีสติเนี่ย ก็สิเฮ็ดให้ฝ่ายมารเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็เขาเรียกว่าอกแตกตายเนาะ หรือเลือดออกฮูดังเนาะ บ้านภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นดอกว่าเลือดออกฮูดังนะครับ เฮ็ดอิหยังเขาก็บ่ได้ ด่าแล้วเขาก็บ่โต้ตอบนะครับ อันนี้คิดอีกแบบหนึ่งเนาะ ให้มีความสุขครับ ถ้าเฮาคิดว่า ซุมนี้มันมานั่นก็ฟ้องมันซะนะครับ มันตอนนี้คดีก็เกลื่อนเมือง เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเนาะ ศาลก็ เพิ่นก็เมื่อยคือกันนะครับ สิมาเฮ็ดคดีกับคนเว้าบ่ฮู้เรื่องนะครับ ถ้าอีกแบบหนึ่งเฮาก็ถือแบบให้เป็นเรื่องสนุกสนานไปนะครับ ให้มันเป็นสีสันทางสังคม ให้ซุมหนึ่งมักเต้นมักด้าย มันเต้นแรงเต้นกาไปเรื่อยๆ ไปเนาะ เฮาก็นั่งเบิ่งแล้วก็หัวเราะนะครับ ก็อนุโมทนาไปนำนะครับ แผ่เมตตาไปพร้อมนะครับ เพื่อสิมื้อหนึ่งเขาอาจสิคิดได้เนาะ แต่เขาบ่คิดบ่ได้ก็ให้เขาเว้าจั่งซี้ไปจนเขาสิไปจากผืนแผ่นดินนี่ล่ะ จากโลกนี้นะครับ คนบางคนก็ด่าคนจนตายนะครับ เกิดมาในชีวิตบ่เคยเฮ็ดความดีหยังนะครับ อิจฉาคนอื่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็ผมในส่วนตัวที่เขาพยายามมาเบิ่งนะครับ มื้อหนึ่งก็คุยเรื่องกฎหมาย พอมาพิจารณาเบิ่งแล้วเนี่ยนะครับ บางเรื่องก็ คนมันเป็นนิสัยเนาะ นิสัยมันบ่เลิกบ่แล้ว ก็เลยอยากจะฝากพี่น้องผู้รักดีทั้งหลายนะครับ ก็ให้เบิ่งเพิ่นไปเนาะ เพิ่นอยากเว้า เพิ่นอยากด่าก็ให้เขาด่าเนาะ ด่าไปก็ มื้อหนึ่งก็บ่มีผู้ใดเครียดใดขม อาจสิจุกอกนะครับ กินข้าวบ่แซ่บ แบบภาษาบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ฝากเนาะ เฮาก็หยังเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไปนะครับ เฮาก็มีหน้าที่คือส่งเสริมคนดีนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็มีเมตตากับเพื่อนร่วมโลกนำกันนะครับ เขาสิเป็นคนมาจากแผ่นดินใดชาติใดนะครับ จะไปกล่าวหาเขากับคนบางคนนะครับ ใช้คำหยาบ ใช้คำบ่สุภาพ กล่าวว่าเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋น อันนี้ก็คือ สมองมีไว้ให้คิดดีๆ นะครับ สมองบ่ได้มีไว้ให้คิดชั่วทำร้ายคน มันมีแต่สมองอย่างเดียวล่ะครับ ที่คิดชั่วเนี่ย เขาเรียกว่าสมองสัตว์เนาะ อันนี้คือสมองคิดบ่ดี เขาเรียกว่าสมองสัตว์ สมองคนมนุษย์อันประเสริฐเนี่ย สิมองดีๆ ไปนะครับ จั่งซั้นเฮาก็จะเป็นสมองสัตว์นะครับ คือคนบางคนนะครับ เฮาก็เป็นสมองคนดี สมองเทพเทวดาไปนะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะ ให้กำลังใจกัน สู้ต่อไปครับ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ